มีกล้ามเนื้อ Sixpackไม่เห็นเลยนะครับไขมันมันบังไว้หมดเลยนะครับประกอบการสัปดาห์แรกกันเลยแตกต่างก็จะมีน้อยหน่อยนะครับผมก็พอใจนะแต่มันก็ยังไม่พอใจถึงที่สุดนะครับแล้วก็มาดูผลประกอบการสัปดาห์ที่2ครับผมก้อง EzyFIT นะครับเพื่อนๆ พบกันตามสัญญาครับมารีวิวการเล่นลูกกลิ้งในระยะเวลา14วันนะครับเดิมตอนที่แล้วผมมาเชิญชวนเพื่อนๆเล่นลูกกลิ้ง14วันไปติดกันเลยเพื่อจะดูว่ามันสร้างกล้ามท้องได้จริงหรือเปล่านะครับก็เล่นวันละ50ครั้งนะครับเล่นตอนที่ผมสะดวกนะครับอาจจะเป็นก่อนนอนตื่นหลังตื่นนอนอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆผมก็แบ่ง5เซตนะครับช่วงแรกแล้วก็ไม่ลงไม่สุดเพราะว่ามันยังมือใหม่นะครับมันยังทำไม่แข็งแรงพอนะครับเราก็ต้องกลิ้งเข้ากับโซฟากำแพงอะไรอย่างนี้ที่ผมทำนะครับถ้ามือใหม่อยากจะกลิ้งนะครับผมแนะนำผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์การสอนกลิ้งของผมนะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะไปดูได้เลยนะครับผมทีนี้เป้าหมายการเล่นลูกกลิ้งผมก็คือเพื่อที่จะเห็นกล้าม Sixpackนะครับทีนี้ มันมีปัจจัยอยู่3ข้อนะครับที่จะสามารถเห็นกล้ามเนื้อ Sixpackได้นะครับ1คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อที่ท้องก่อนนะครับ แน่นอนละเราได้จากลูกกลิ้งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกล้ามท้องมัดบนมัดกลางมัดล่างซ้ายขวาเล่นจากลูกกลิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่2ครับ เราต้อง burn ไขมันออกให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆผมเลือกวิธีที่ผมถนัดและก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผมนะครับซึ่งก็คือการเพิ่มค่า TDEE ในกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ TDEE ของผมเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 2,400 นะครับ เพื่อนๆสามารถไปคลิกดูตามเว็บไซต์แล้วก็กรอกส่วนสูงน้ำหนักอายุแล้วก็กิจวัตรประจำวันการออกกำลังกายความถี่มีมากน้อยแค่ไหนลองไปกรอกในเว็บไซต์ดูนะครับเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเพื่อนๆมีค่า TDEE ที่เท่าไหร่นะครับของผมเนี่ยอยู่ที่ 2,200 ถึง 2,400 นะครับผมก็จะเพิ่มให้มันสูงขึ้นเป็น 2,500 2,600 นะครับให้มันเฉลี่ยสูงขึ้นมันจะได้ burn ไขมันติดลบไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ และก็3นะครับปัจจัย3ที่จะสามารถเห็น Sixpackได้เร็วขึ้นนะครับการเน้นกินโปรตีนแล้วก็นอนให้พอนะครับซึ่งปัจจัยข้อนี้ผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคือหลีกเลี่ยงของทอดของหวานของมันของเค็มอะไรอย่างเงี้ยครับหลีกเลี่ยงคือเราเลือกได้มีเมนูที่เราเลือกได้แล้วก็ควรเลี่ยงเมนูพวกทอดหวานมันเค็มไปก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไปเน้นโปรตีนเน้นผักนะครับผลไม้นะครับผมแล้วก็พยายามนอนให้พอซึ่งการนอนผมอาจจะมีปัญหาช่วงนี้มันเป็นรอยต่อนะครับผมทำงานกะเช้าอยู่แล้วผมก็มาต่อกะดึกเลยการนอนของผมมันก็จะเป็นปัญหาหน่อยนะครับทำให้ร่างกายรวนๆนิดนึงการกินก็จะรวนๆนิดนึงนะครับระหว่างช่วงเปลี่ยนกะ <laughs> ซึ่งก็ ผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของสัปดาห์แรกกันเลยนะครับก่อนจะไปดูผลประกอบการนะครับเพื่อนๆเราไปดูภาพก่อนที่ผมเริ่มเล่น challenge นี้นะครับไปดูกันเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมมีกล้ามเนื้อ ซิกแพคไม่เห็นเลยนะครับไขมันมันบังไว้หมดเลยนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นบางช่วงครับช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียนด้วยนะครับผมก็กินจุกินหนักเลยนะครับทุเรียนจัดเต็มเลย <laughs> พอมาเข้า challenge เนี่ยผมก็พยายามลดลงแล้วนะแต่มันก็ยังมีกินอยู่นะครับทุเรียนไปดูผลประกอบการสัปดาห์แรกกันเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมว่าผลประกอบการสัปดาห์แรก ความแตกต่างก็จะมีน้อยหน่อยนะครับผมก็พอใจนะแต่มันก็ยังไม่พอใจถึงที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องเข้มข้นมากขึ้นผมต้องเพิ่มค่า TDE ให้มากขึ้นเดินให้มากขึ้นในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ต้อง cardio เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงอะไรอย่างนี้จาก2วันเป็น3วันอะไรอย่างนี้นะครับหรืออาจจะ4วันแล้วแต่เรานะครับผมก็ทำนะครับแล้วก็มาดูผลประกอบการสัปดาห์ที่2กันเลย โอเคเห็นหรือยังครับเพื่อนๆสัปดาห์นี้ ความแตกต่างมันก็ไม่ได้มากจน แบบ ฟ้ากับเหวนะครับแต่มันเห็นแหละว่าสัปดาห์ที่2กับก่อนเริ่มเนี่ยมันต่างกันจริงที่เราเพิ่มค่า TDEE ขึ้นไปแล้วก็คุมอาหารให้เข้มขึ้นนะครับเราก็สามารถเริ่มเห็นกล้ามเนื้อซิกแพค ลางๆเลือนๆมาแล้วนะครับผมซึ่งถ้าทำต่อไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเจ้าลูกกลิ้งเนี่ยจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อซิกแพคและผมก็จะ burn ไขมันต่อไป คุมอาหารต่อไปกินโปรตีนให้มากขึ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเห็นซิกแพคเหมือนคนอื่นเขาสักวันละนะเพื่อนๆก็ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าถึงแม้เราจะเล่นมันทุกวันแต่เราไม่เล่นมันจำนวนละเป็นร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับบางคนเล่นเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะล้านะครับผมเล่นแค่50เน้นโฟกัสนะครับเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นทุกวันไม่ไหวก็เล่นแล้วก็พักเล่นแล้วก็พัก2วันพักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับการที่เล่นทุกวันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่สำหรับผมเล่นทุกวันจำนวน50ครั้งยังถือว่าไม่หนักเกินไปร่างกายผมรับไหวนะครับกล้ามเนื้อผมก็โอเคเพื่อนเปลี่ยนสถานที่นิดนึงครับเมื่อกี้ไฟ เขาปิดครับหมดเวลาใกล้หมดเวลาแล้วเขาตอนนี้ต้องปิดไฟนะครับที่กลางโรงอาหารโอเคก็บทสรุปเลยนะครับเจ้าลูกกลิ้งเนี่ยใช้ได้ผลนะครับเพื่อนๆสามารถไปปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ได้เลยว่าถ้าเล่นบ่อยแล้วมันเจ็บเราก็พักนะครับให้อาการมันฟื้นก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับอย่าลืม burn ไขมันออกคุมอาหารไปด้วยแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับเราจะสามารถมีซิกแพคแน่นอนครับเพื่อนๆโอเคแก๊งดูจบผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์แล้วก็ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับแก๊งดูจบนะช่วยกันหน่อยนะโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เฮ้ยก่อนไป ผมก็ โชว์ได้นะ ผมก็โชว์ได้นะซิกแพคตอนเนี้ยไม่รู้มีหรือเปล่านะอันนี้ คือกินข้าวมาแล้วนะมื้อนึงไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผม จัดองค์ประกอบก่อน จุดๆโอเคเพื่อไม่ให้โป๊นะครับโอเคพร้อมแล้วนะครับดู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  โอเคครับอันนี้คือ ไม่ได้เกร็งนะครับ แล้วก็กินข้าวมาแล้วด้วยมื้อหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เป็นที่น่าพอใจนะ อันนี้ผมแค่หายใจเข้าหายใจออกนะ ไม่ได้เกร็งนะ เห็นว่าด้านข้างมันจะยังไม่ค่อยโดนนะครับแต่ด้านบนกลางแล้วก็ล่างเนี่ยมันมาแล้วแล้วถ้าผมเกร็งมันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับเพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผลประกอบการมันก็ดีนะครับการเล่นลูกกลิ้งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วมีกำลังใจก็ไปจัดเลยนะครับไปซื้อมาเล่นเลยนะครับผมประหยัดเวลาด้วยโอเคครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย